จะเป็น 12 ห้อง ก็เหลือเป็นไซส์ 9 ห้อง ทีนี้เสดิร์ดแบนด์ปุ๊บเนี่ยบอสเขาก็บอกว่าผมว่าเขาอยากจะสอนผมเรื่องออนไลน์ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นหาอะไรที่มันจะทำด้วยกันแล้วมันสามารถ ทั้งสอนแล้วก็ช่วยงานไปด้วยกันได้ ก็เนี่ยฮะก็เลยเกิดเป็นแกก็คิดเร็วทำเร็วมาก
ครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์เลยไหมเนี่ยฮะแกก็มานี่เลย
ครับ
ก็เลยอ่ะตรงนี้เลยฮะเริ่ม
ก็เลยตรงนี้เลยก็ถือว่าเล่าข่าวให้พี่น้องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน
อ่า
หรือแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำทั่วประเทศครับ ตอนนี้นะครับจะมีวงหมอลำอีกวงหนึ่ง
ครับ
ชื่อวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ลำเพลินโชว์
เป็นการจับมือกันระหว่างเฮียกับบอส
เป็นการประสานจับมือกันระหว่างผมหนุ่มโจยมนินทร์ครับ
ครับ
กับ
เชียร์หน่อย
เฮียหน่อย
หมอลำไอดอลครับผม
หมอลำไอดอลครับ ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ น่าตื่นเต้นครับ
มาเพราะว่าคืองี้โจทย์เป็นอย่างนี้ครับคือวงใหญ่12ห้องนะครับเนาะแล้วตอนที่ผมไปทำหมอลำใหม่ๆเนี่ย ในวงการหมอลำจะมองว่าแบบโฟกัสแต่วงใหญ่ support แต่วงใหญ่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือใดก็ช่างเถอะทีนี้ วงเล็กๆครับหรือวงขนาดกลาง9ห้อง7ห้องเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าแล้วฉันล่ะอยู่ตรงไหนของหมอลำเราก็รู้สึกว่ามันเป็น
อืม
challenge ระหว่างเราสองคนมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามาลองนำทำ9ห้องให้มันปังหรือว่าให้มันเกิดความแปลกใหม่เนี่ย
ครับ
มันจะตอบโจทย์ไหมถ้ามันตอบโจทย์เนี่ยมันก็ทำให้วงการหมอลำเนี่ยในขนาดกลางเนี่ยก็สามารถที่จะมีพื้นที่ในการทำงานเหมือนกับวงใหญ่ที่ปัจจุบันนี้บูมมากที่ขนาดวงใหญ่ๆ 4-5 วงเนี่ยงานเต็ม2ปีเต็มอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
นั้นผมก็เลยมองกับบอสก็เลยมองกันว่าตรงนี้สำคัญมากมันจะช่วยทั้งทำให้
คนได้มีอาชีพ
คนได้มีอาชีพอันนี้สำคัญสุดเลยเพราะว่า1วงหมอลำใหญ่เนี่ย200ชีวิตอย่างต่ำนะฮะขนาดกลางก็มี150แน่นอนมันจะสร้างงานขึ้นมาอย่าง 100% แล้วก็อยากจะเป็นสิ่งที่ทำให้ ขนาดกลางมองเห็นเนาะว่าถ้าเกิดทำขึ้นมาแล้วตลาดซื้อเนี่ยมันก็จะทำให้หมอลำขนาดกลางมีช่องทางในการ มีชื่อเสียงขึ้นมาเหมือนกับวงใหญ่ อันนี้คือสิ่งที่เรามอง
รูปแบบโชว์เป็นยังไง
รูปแบบโชว์ชัดเจนอยู่แล้วฮะจุดเด่นของบอสโจเนี่ยเขาเสดิร์ด ลำเพลิน
เครื่อง เสียงดี
เครื่องเสียงดีดนตรีห้าวแล้วก็แสงสีเสียงก็ของผมทุกคนก็จะรู้แล้วว่าจะเป็นแนวแบบเนี้ยวิจิตรการตามันก็จะผสมกันออกมาเป็นในระหว่าง
ดนตรีฮาวครับ
DNA ของเขาและของผมอย่างเงี้ยครับ
ผมคิดว่าน่าตื่นเต้นครับสำหรับท่านเจ้าภาพเพราะว่าคือ เราก็มีวงใหญ่อยู่แล้วก็คือสำหรับตัวผมเองนะครับก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละเป็นวงแม่ นะครับแล้วก็ถือว่าอีกวงหนึ่งเพื่อจะรองรับงานจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ในปี2ปีนี้ก็คือมันเป็นที่นั่งเฮียหน่อยว่าครับ แล้วก็มัน ผมก็เลยนะครับ
อ๋อจะเอาภาพเวที
ผมได้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมากเลยว่า ถ้าเราทำก็คือ ต้องเคียงเสียง
ขอโทษนะครับ
ครับกับดนตรี
ขอโทษนะครับ
แล้วก็เราก็จะลงไฟบีม30ตัวครับ
ครับ
คือเหมือนกันกับ คล้ายกันกับชุดใหญ่ของสาวน้อยเพชรแพงครับระบบเคียงเสียงกับซ้ำกันเบสข้างละ24มันคือเท่ากับตกกับวงใหญ่ของสาวน้อยแล้วกับไฟบีม
ขอโทษนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับ กับ โปรเจกต์นี้นะครับไฟบีม
ครับ
กันหลายครับ
อ่า
เป็นในโชว์เนี่ย
แล้วก็โชว์รูปแบบการโชว์ก็คือ ในรูปแบบของตีบวงลูกก็คือ
ครับ
ลำเพลินครับ
ลำเพลิน
ครับลำเรื่องต่อกันทำนองลำเพลิน
ใช่
เสด็จนะครับแล้วเราจะทำให้เสด็จก็วงไงบีก ครับสำหรับวงนี้
เอา เอาเกินไปอีกครับ
ก็คือแมนครับแต่ว่าก็คืออยู่ในราคาที่เราตั้งไว้ครับก็คือ
จะทำมา
220,000 ถึง 250,000นะครับอันนี้ราคาเริ่มต้น
ครับ ครับ
คือปรับราคา
วงไงกับ 350,000เนาะราคาที่มันนะครับ
คือปรับไหมฮะ
ลดไซส์ลง
แมนครับ
ลง
เป็นไซส์กลาง
ลด
อ๋อ
ครับ
ครับก็คือถ้าเป็นภาษาหมอลำก็คือหมอลำขนาดกลาง
ครับขนาดกลาง
อืมครับ
ครับ
อืมด้านนักร้องของวงล่ะครับยังไงมีการคัดหาใหม่หรือว่า
นักร้องของวงส่วนหนึ่งก็คือเอาตรงๆว่าตอนนี้ก็คือผมตั้ง วงเสด็จแบนขึ้นมากก็คือมีศิลปิน
ครับ
ศิลปิน
แล้วก็มีนักดนตรี เราจะมูฟเสด็จแบนครับ ก็คือเพื่อ
อ๋อย้ายเสด็จแบนมาไว้ที่นี่แหละ
ขยาย
ใช่ครับ
ครับเพื่อต่อยอดเพื่อความยิ่งใหญ่ครับก็คือจะมูฟนักแสดงของ
อ๋อ
เสด็จแบน
ครับ
แล้วก็ศิลปินจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บางส่วน
เป็นบางส่วน
ครับ
อืม
นะครับที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับพี่น้องก็จังล่อลุ้นเอาว่าเป็นไผแล้วก็เราก็จะประกาศรับออดิชั่น
เช่น
ออดิชั่น
อ่า
ขึ้นมาอีก
บอกเลยก่อนว่าเริ่มเนี่ยครับตอนนี้จนอีก1
ครับ
เดือนเราจะคัดเลยทีเดียวนะครับได้ คุยกับซอแล้วครับ
อืมครับ
เดี๋ยว
แล้วฝั่งทางของเฮีย
ครับ
เอาในส่วนไหนเข้ามาบ้างครับ
วัฒนธรรมโชว์หรือว่า
นี่ฮะ <laughs> ในส่วนเฮียก็เฮียนี่เลยครับ
อืม
อ่า
อืม
เฮียเลยครับเต็มเต็มแล้วก็
อันนี้ในส่วนเฮียก็คือทางด้าน
ครับ
ดูแลเกี่ยวกับภาคสื่อ
ครับ
ภาคผู้สนับสนุนแล้วก็ตอนนี้พูดได้แล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่าเราก็ถือว่าคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว
อืมนะ
ยังไม่ทันได้เปิดวงครับแต่ว่าต้องกราบขอบพระคุณถือว่าสปอนเซอร์หลักของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เลยครับ
ต้องกินเลยฮะ <laughs> อันนี้นะครับ
ขอบพระคุณนะครับนี่
ท่านก็เมตตาเลยครับพอเห็นโปรเจกต์เขาก็พร้อม support
ฮะ
ทันทีครับ
ครับ
อุ้ยกินปวด
เครื่องดื่ม M150 ครับ
อืม
ขออนุญาตถามถึงความแตกต่าง
ครับ
จะมีอะไรแตกต่างหรือพิเศษมากขึ้นกว่าเดิมไหมเพราะ อย่างที่บอกว่า
ครับ
การโชว์แบบนี้รูปแบบแบบนี้มัน
มันมีอยู่แล้ว
ตอนนี้เริ่มมีมากแล้ว
ใช่ไหมครับ ถ้าถามว่าแตกต่างไหมแตกต่างแน่นอน 100%ครับเพราะว่ามันเป็นแผนที่เราวางไว้อยู่แล้วแต่ถามว่าจะให้พูดเป็นเห็นภาพไหมเราเน้นทำให้ดู
อ่า
ภายในไม่ผมว่าไม่เกิน3 เดือนนี้หรอกเราจะได้เห็นรูปแบบแล้วว่า
รับตาล่มผมเห็นไฟวืบวับวืบวับไฟบีมไฟหยังเลยไหมครับแล้วก็แสงสีเสียง
ใช่ ครับ ครับ
ครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนไม่พอแล้วก็ขอบคุณไปยังเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ครับตอนนี้
อืม ครับ
จองมาแล้ว40คิวงานครับ
อันนี้จองเลยนะครับเขาจองเลยครับ40 คิวงานเพื่อที่จะเอาวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เราเนี่ยครับไปออกงานเลยครับ
อืม
ครับเริ่มตั้งแต่หลังจากเปิดฤดูกาลไปเลยทัวร์อีสานแล้วก็กทมเลย
ครับ
นะครับมีแล้ว40คิวแล้วนะครับ
ครับ
อย่างในนี้จะได้เห็นน้องอุ๋งอิงโชว์ด้วยไหมคะนอกจากวงใหญ่แล้วก็มาวงเล็กด้วย
พูดหน่อยครับ
ต้องเป็นวันว่างหรือน้องไปรับเชิญ
ครับ
อ่า
นะครับหรือเจ้าภาพที่ว่าอยากได้
อืม
น้องอุ๋งอิงไปสมทบ
เพิ่ม
ครับ
นะครับพวกเรา
หญิงพูดหน่อยพูดหน่อย
ก็จะได้ไป
ครับ
นะลูกเนาะ
โปรเจกต์ใหม่มีส่วนร่วมยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
แม่นจ้ะ ค่ะ
พูดดังพูดดังนิดนึงนะ
เสียงดังหน่อยโปรเจกต์ใหม่มีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ต้องถามพ่อโจกับเฮียหน่อยเลยจ้ะเพราะว่าเพิ่นวางแผนกันไว้
อืม
อ่า
ครับ
แต่ก็ได้เห็นแน่นอนกับ
แม่นค่ะ
อนาคต
ครับ
บอสโจฮะแล้วเสดิร์ดแบนด์ของเรายังสามารถจ้างได้อยู่ไหมหรือว่าไม่มีแล้ว
ตอนนี้นะครับถึง ตอนนี้คือยังออกงานอยู่นะครับ
อ่าฮะ
ยังออกงานเรื่อยๆจนถึงมกราคมกุมภามีนาเมษาน่าจะมิถุนาปิดฤดูกาล
อืม
ก่อนมิถุนาครับแล้วก็จะ move เสดิร์ดแบนด์มาที่วงใหญ่ก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์
สาวน้อยลำเพลินโชว์
อ่า
ซึ่งเราตั้งเป้าไว้ว่าแดนเซอร์ประมาณ60คนครับ
โอ
ไม่เบียดกับวงใหญ่นะครับ
้
ครับ
จะเป็นเปรียบเหมือนว่าสาวน้อยเวียนแพงนี่ลูกชิ้นไม่ละ10 บาทแซ่บ
อืม
สาวน้อยลำเพลินโชว์แซ่บขึ้นกันแต่ว่าในราคา7
7บาท
บาท
อืม
ประมาณนี้ครับ
แบบเห็นภาพคืออย่างนี้เลยครับใช่
ก็ถือว่าเป็นการ
คือ นี้ตลาดหมอลำอะครับมันมีบางส่วนที่ใช้คำว่าอะไรนะคือวงใหญ่ราคามันสูงวงเล็กก็อาจจะราคาถูกก็มีอันนี้ตรงกลางครับคือเอื้อมจับต้องได้เพราะว่าเจ้าภาพหรือว่างานวัดงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีงบเขามีไม่ถึงอย่างสมมุติว่างานกฐินงานผ้าป่าเงี้ยครับจ้างหมอลำไปแล้ว350,000มันไม่เหลือเข้าวัดอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อันนี้ในมุมมองที่เรา วิเคราะห์กันมา
อันนี้คือมุมมองในการอยากช่วยเหลือก็คือลดราคาลงมาแต่ดราม่าจะมาว่าตัดราคาหรือเปล่าอย่างนี้
อ๋อมันแยกกันอย่างชัดเจนแล้วครับหมอลำวงใหญ่12ห้อง
อืม
อันนี้วงกลาง 9 ห้องนั่งร้านนะครับเวทีความใหญ่
นั่งร้านนะครับ นั่งร้านของคำว่าหมอลำใหญ่
คือ คนที่ไม่ดูหมอลำจะไม่เข้าใจหมอลำเนี่ยเขาวัดกันที่ขนาดถ้า 12ห้องปุ๊บคือวงใหญ่เลย
อ่า
แดน
อ่า
เพราะ
เซอร์ประมาณ100 up เนี่ยก็คือเป็นหมอลำวงใหญ่
มันจะต้อง วงใหญ่มันต้องมีแดนเซอร์มีลำเรื่องถึงเช้าอย่างเงี้ยครับแต่เป็นไซส์กลางเนี่ยมันไม่ขนาดนั้นแล้วก็เล่นไม่
แต่เราเล่น
ถึงเช้า
เล่นเต็มเหมือนกัน
ครับเราก็เล่นถึงสว่างเหมือนกัน
ถึงสว่าง
เออ
ครับก็คือเล่นถึงสว่างหรือตีสี่ตีห้า
ครับ
ครับแต่ว่าก็คือแดนเซอร์เราก็ประมาณ60คน
ครับ ครับ
แล้วก็นะครับบุคลากรร่วมเราประมาณ150คนประมาณ
ใหม่หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใหม่หมดครับคนละทีมครับ
ไม่หมดเลยครับไม่หมดเลย
โอ้
คนละที
เสด็จแบนก็จะมีนักดนตรีกับศิลปินมา move รอละ
อืม
ครับ
แล้วอย่างนี้เวลาที่จะต้อง